สนับสนุนโดย My Vacation ดูแลใส่ใจห่วงใยคุณตลอดการเดินทาง
หลวงพ่อครับตัวผมเองเนี่ยคือผู้ใหญ่เนี่ยก็จะสอนมาเยอะมากว่าเนี่ยคือมันทำบุญตักบาตรเนี่ยให้พระเพราะว่าคือชาติหน้าเนี่ยจะได้เกิดมาดีจะได้เกิดมารวยจะได้เกิดมาเจริญเนี่ย จริงๆแล้วคือมีความสงสัยมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะว่าจริงๆเราทำบุญเนี่ยเราขอชาตินี้เลยได้ไหมเราไม่ต้องไปขอชาติหน้า หรือมันมีหลักการยังไงบ้าง
การทำความดีต่างๆไม่ใช่เฉพาะทำบุญนะเราก็ทำเพื่อวันนี้นะ
อืม อืม
ทั้งหมดทั้งมวลเราทำเพื่อวันนี้ทั้งนั้น
ครับ
แต่นี้การส่งผลของการกระทำเนี่ย
อืม
บางอย่างมันก็ส่งผลเร็ว
อืม
ภายในปีในวัน
ครับ
บางอย่างก็ส่งผลเป็น10 ปี
อืม
บางอย่างก็ส่งผลข้ามภพข้ามชาติ
อื
งั้นสิ่งที่ทำทำวันนี้ได้วันนี้
ม อืม
แล้วส่งผลดีในวันต่อๆไป
ซึ่งเรื่องพวกเนี้ย บางคนบอกว่าเนี่ยอุ๊ยงมงายไปหรือเปล่าคือ ชาติหน้าคุณไม่ต้องเอาชาติหน้าหรอกเอาชาตินี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าชาติหน้าพิสูจน์ไม่ได้เขาพูดอย่างนี้อีก
พิสูจน์ได้แต่คนพูดไม่พิสูจน์
อืม
ชาติหน้าน่ะพิสูจน์ได้
อืม
ชาติที่แล้วก็พิสูจน์ได้พิสูจน์ได้หมด
อืม
ผู้พิสูจน์ได้ก็มีแล้ว
ครับ
ผู้ที่ลงมือพิสูจน์ทฤษฎีพิสูจน์ก็มีแล้ว
อืม
เหลือแต่ตัวเราอะ
ต้องรู้ด้วยตัวเอง
เราต้องลงมือพิสูจน์เนี่ยลงมือพิสูจน์
อืม
ถ้าพูดถึงให้ชัดก็ เรื่องชาติหน้าก็คือวันเวลา
ครับ
เป็นเรื่องวันเวลา
อืม
และชาติหน้าของวันนี้ก็คือพรุ่งนี้
อืม <chuckles>
ชาติหน้าของปีนี้ก็คือปีหน้า
อืม
ชาติหน้าของเดือนนี้ก็คือเดือนหน้า
นั่นหมายความว่าที่คนโบราณเขาพูดมาว่า ทำวันเนี้ยเดี๋ยวชาติหน้าจะได้ดีเนี่ยจริงๆแล้วคือมันน่าจะได้ดีในชาตินี้ไหมหลวงพ่อ
ได้ดีในชาตินี้
อืม
แต่ว่า บางอย่างมันได้ดี ยังไม่ทั้งหมด
อืม
มันรอเวลาให้ผลของมัน
คราวนี้มีบางคนบอกว่าแหมทำดีแล้วมันไม่ได้ดีทำแล้วเนี่ยมันไม่เห็นมันจะเกิดผลเลยอะ
ไม่มีทำดีแล้วไม่ได้ดีไม่มี
แล้วทำไมเขาพูดอย่างนี้หลวงพ่อ
เพราะว่าเขาทำไม่ถูกดี ไม่ถึงดีไม่พอดี
อืม
คือเมื่อทำไม่ถึงไม่ถูกไม่พอ
อืม
มันก็ไม่ดี
อืม
บางครั้งเป็นการแลกเปลี่ยน
อืม
เช่นเราไปบริจาค10 บาท
ครับ
อยากให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1หรืออยากให้ถูกหวย ซึ่งมันผิดทาง
อืม
การใส่บาตรการบริจาคไม่ได้มุ่งเรื่องการถูกหวย
ครับ
คนละเรื่องกัน
อืมฉะนั้นจริงๆแล้วคือที่บอกว่าทำบุญไปแล้วเนี่ยเราถ้าเกิดเราเชื่อมั่นว่าชาตินี้ได้เนี่ยยังไงก็ต้องได้
ได้เราสละออกไปเรากำจัดความตระหนี่
อืม
กำจัดความเห็นแก่ตัวเราได้แล้วเนี่ยได้กำจัดแล้ว
อืม ทั้งหมดเนี่ยหลวงพ่อจริงๆแล้วคือพระพุทธเจ้าสอนไว้แล้วใช่ไหมครับ
สอนไว้แล้วเราอย่าไปสงสัยคือความสงสัยเนี่ยอยากจะ
อืม
ฝากพี่แชร์ฝากท่านผู้ชมว่า
ครับ
ให้สงสัยได้แต่อย่าไปสงสัยมากเกินจนทำอะไรไม่ได้
อืม
แล้วก็อย่าเชื่อเกินจนงมงาย
อืม อืม
ให้มีเหตุมีผลบ้าง
อืม
ในทุกเรื่องราว
อืม
ไม่รู้ก็ให้ถามผู้รู้
ครับ
ผู้รู้ที่จะมาตอบเราได้จริงๆนะไม่ใช่ว่าพาเราลากเราทุลุทุกังไปอีกนะ
อืม อืม
ต้องหาด้วย
มีคนบอกว่า สมัยนี้มันรู้สึกว่าเชื่อคนยากต้องการจะทำอะไรแล้วเห็นผลเลยก็บางทีวันเกิดเนี่ยก็จะไปทำบุญเขาเรียกว่าไม่ใช่ทำบุญเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กปัญญาอ่อนบ้างผู้สูงอายุบ้างแต่คือเขาบอกว่าพระสงฆ์เดี๋ยวนี้วงการไม่ค่อยดีแล้วคือไปทำพวกนี้ดีกว่าเห็นผลเลย จริงๆแล้วยังไงหลวงพ่อ
ก็ คือการไปทำกับเด็กยากไร้เด็กพิการมันก็ได้ความสุขใจสบายใจอยู่
ครับ
แต่จะไปบอกว่าพระสงฆ์ยุคนี้ไม่ดีอันนั้นมันลงโทษพระสงฆ์มากเกินไป
อืม
เพราะจริงๆพระสงฆ์ 99% ดีอยู่
ครับ
หากจะมีบกพร่องบ้างกันสักเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
อืม
เราก็ต้องแยกแยะต้องเลือกด้วย
ครับ อืม
คือจะไปเหมาโหลอย่างนั้น
แล้วคือเขาบอกว่าเวลาเขาไปทำอย่างเงี้ยเขาสุขใจเลยไงหลวงพ่อแต่เวลาไปทำพระสงฆ์เนี่ย
ไม่ได้
ทำแล้วก็กังวลว่าพระสงฆ์จะเอาไปทำพัฒนาวัดจริงหรือเปล่า
ไม่ถ้าเลือกวัดถ้าเลือกพระแล้วจะไม่กังวล
อื
ถ้าเขาไม่เลือกก็จะเจอภาวะอย่างนั้น
ม อืม
แต่ถ้าเขาเลือกแล้วจึงทำทุกคนที่เลือกแล้วไม่มีกังวล
นั่นแปลว่าคือก็ต้องกลับไปเรื่องหลักการที่ว่าให้ด้วยปัญญา
ให้ด้วยปัญญา
จะรู้ว่าที่ไหนดีไม่ดีก็ต้องไปคลุกคลีก่อน
ใช่ต้องไปทำอย่างนั้น
ถึงตอนนั้นคือทำไปแล้วเนี่ยก็คือไม่ต้องมานั่งกังวลแล้ว
ใช่
อื
แล้วท่านผู้มีศีลน่ะย่อมอำนวย
ม
อานิสงส์มากกว่า
อื
แน่นอน
มเข้าใจแล้วขอบคุณครับหลวงพ่อ